สบายดียทุกคนปก,ปกนลับควบแข่งแล้วกับซ่องครัวหลังบ้านมือนี้ครัวหลังบ้านสิพาทุกคนมาหยามเพื่อนพ่อกับแม่ทุกคนเนาะอย่าไปเบิ่งกันเลยว่าเขาเลี้ยง,อ,งอย่างเน้ยมันมีหลายลสัตว์เลี้ยงปล่อยเลยกำลังจิป,ปล่อยไกลค,นะกคนไข้ของหน้าคนนี่โ,โอู้ผู้่ะดีใจนะโ,โในในอ้โตัวใหญ่ปลาลายเนี้ย ไอ้ทุกคนบรรยากาศอู้อัอน,นี้มันมองเลี้ยงนี่เออมันจีบคนทั้งหมดอ๋อไก่มีเป็ดมีบรรยากาศแล้วจะเอาเลี้ยงหมูนี่หมูแน่ คุณเนาะเออเดียมีมือม,มีปลาหนองปลาอย่างนี้มันจะบ๊บ๋ไปคนหนาทัดออกเหรอเออหลังนี่เพืน่นหนึ่งไปเอาฟืนมาเห็นบ่ มันเป็นเฮือนอน้ำโบรันแล้วนี่เมียปูพักอย่งแม่สลัดนี่ปูสลัดสลัดทั่วลังเตาสลัดทั่วลังเตาแล้วนี่ใช่ไหมากาดซีเดียวอันนี้ไม่อย่าแตงกวาอนแกชีเป็น,น,ปน <laughs> ล่นลนานี่ทุกคนบรรยากาศบ้านนอกเนาะผัก เด็ดเหรองามมั้อันนี้เป็นพักขอห้องพักอย่างมั้งนี่นะพักพักซีเนาะพักซีพักซีเนาะซีลาวพักเด็ดขับไปได้ที่ไหมขับไปได้ที่เด็ดมีมีอ้อยมีขาโอ้ยสารพัดน่าชิกิน เต็มมลย <c oughs> อ,อันนี้เป็นอยาอ่างรับแม่ก้มกักนีมกนักอ๋อทีเนะโอ้ขากอลทุกคนสไตล์บ้านอืม <c oughs> บ,บ้านไห <c oughs> นอ๋อ นี่มีต้นมังาเบื่อหน่อยนหมเออบื่อเอ,อ่อเห็นต้นงาอยู่นี่ดีมีน,นมงปลาอ๋อเห็นละอันนี้เมนต้นมะกอกนี่เป็นมากแล้มวมะกอกนะเห็นวะ Oh. อืตอนนี้เวลาสิบโมงอากาศดีได้กำลังอุ่นๆเออกายคันไขยไปไปกินข้าวไหมไปไปกินข้าวไหมนี่เขียงกับปูแล้วนี่เลย น่ย <laughs> <c oughs> นานพักนะธรรมศาสตร์โม,มีสาสรเคมีอ,อันนี้พักเน่อพักป้อมไ,มได้ไหมเนาะพอมป้องงมโอ,อ,อ้ขัดป้อมทำงานวอามารถปลูกได้หลายหออ้เอียมีหลายพักเลยเป็นมะเขือ นี่ดอกแคเก็บมาตากไว้ตากไว้แล้วก็เห็ดยังไงครับแม,มแ่ทอดทอมั้งเนี่ยทอด,ดอ,อันนี้เป็นพักบัวจีนว่ะแม่พักบัวเลยปลาต้่นไงใบหน,น,นึ่งเนาะนี่หมองเพชรเดี่ยเป็นอยู่ดีกับลาบกับก้อยนะเต็มเลย รวมเป็นเทนี้อืม่มคนอยู่แบบนี้แหละสบายหัวชิงคยเต็มอันนี้นก็ส่วนพักเท่ายขนาะด อืมหมูห้องทุกคนละใบสีพาไปเบื้องต้นของขามใหญ่ฟ้ายาวเุกคนที่หน้าบ้านเราเป็นท่าน,นี้ที่นี้เนี่ยไปไป นี่โค้งัวปลานนี้ต้นมาขามในเป็นเลยกมขามนะคนโอ้คขับบรรยากาศบรรยากาศโคตรดีเลยยังสบายอู้ยนยอด ใส่ที่ว่าต้องการมาพักผ่อนสบายเลยนั่นอ้ยอันนี้มันอย่างวะโอ้อันนี้มันทั้งหมดมเป็นตัวนี้อ๋อหาเคยเห็น ทุกคนกันต่อว่าท<ส>ี่เห็นจังกินเมื่อนี้ตัดพามาทีเอ๊ทุกคนมาเด้อกินขา้าวกันอันนี้มันของกินเพื่อเหากินมือเศร้าเนาะนีอันนี้มันเก่งเพียซีนแล้วก็นี้ไฮไลท์กุก้งมาคิงคากันทุกคนขอบใจทุกคนที่ติดตามทุกคนนะฝาทก,ก,ก,กทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเ้ยเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสบายดีปีใหม่ทุกคน